And over to China, sandstorms shrouded
ที่ประเทศจีนพายุทรายพัดปกคลุมปักกิ่งและทางตอนเหนือของจีนเมื่อวันพุธที่ผ่านมา มลภาวะทางอากาศเพิ่มสูงขึ้นจนถึงระดับที่เป็นอันตราย พายุทรายพัดปกคลุมอาคารและถนนเป็นฝุ่นสีส้มหนาทึบ ปักกิ่งประสบกับพายุทรายและฝุ่นในช่วงหลายวันที่ผ่านมา ทำให้ระดับมลภาวะเพิ่มขึ้นอย่างมาก ดัชนีคุณภาพอากาศขึ้นถึงระดับซึ่งถือว่าเป็นอันตรายต่อสุขภาพของมนุษย์ โดยมากกว่าเกณฑ์เฉลี่ยรายวันที่องค์การอนามัยโลกกำหนด 37 เท่า ทัศนวิสัยในหลาย ๆ พื้นที่แย่มาก แต่ชาวเมืองปักกิ่งกล่าวว่าสภาพอากาศส่วนใหญ่ไม่ได้รบกวนกิจวัตรประจำวันของพวกเขา
感觉的话，
ในแง่ของผลกระทบจากพายุทราย มีกลิ่นฝุ่นในรถไฟฟ้าใต้ดิน แต่พอออกไปข้างนอกก็ไม่รู้สึกอะไรมาก เพราะทางเข้ารถไฟใต้ดินอยู่ใกล้บ้านฉันมาก ผลกระทบไม่มากนัก แต่ก็ยังรู้สึกถึงผลกระทบของมันได้
就是感觉能。
นี่เป็นพายุทรายลูกที่ 3 ในรอบ1 เดือน หน่วยงานของรัฐบาลออกคำเตือนระดับสีเหลืองเกือบ 12 มณฑลในวันพุธและวันพฤหัสบดี
ปักกิ่งประสบกับพายุทรายเป็นประจำในฤดูใบไม้ผลิ มลพิษทางอุตสาหกรรมทำให้หมอกควันแย่ลงไปอีก